GoGraph Journey
เล่าทุกเรื่องที่เราเจอมา
วันนี้ค่ะเอาฤกษ์เอาชัยขึ้นปีใหม่ 2024 เราก็เลยอยากจะมาแนะนำทริปเที่ยวและไหว้พระและกินและสุดทริปของฮ่องกงค่ะทั้งหมด
อ่ะ เออ อืม อืม อ่ะ4 วัน 3 คืน
ฮ่องกงเนี่ยมันมีแบ่งเป็นย่านเป็นโซนยังไงบ้างเผื่อคนจะได้เห็นโอเวอร์วิวก่อนที่จะวางแผนเนาะ
อืม อ่ะ ฮ่องกงเนี่ยหลักๆอ่ะคิดภาพง่ายๆว่ามี3เกาะใหญ่ๆ
อือฮึ
เกาะแรกเนี่ยที่ทุกคนจะแบบค่อนข้างคิดภาพออกคือเป็นเกาะของสนามบินแล้วก็ดิสนีย์แลนด์คือมันจะเป็นเกาะที่ค่อนข้างห่างไกลที่สุดแล้วกันต่อมาเรียกว่าเกาะฮ่องกง
อือฮึ อืม
คือเกาะฮ่องกงเนี่ยจะเหมือนโซนที่คนอยู่คือโซนแบบเซ็นทรัลคือเป็นโซนที่คิดภาพถ้าเราเห็นที่เป็นตึกเยอะๆฝั่งนี้จะพวกแบบมี
คนทำงานคนอยู่อาศัย
expat มาอยู่หน่อยมีไลฟ์สไตล์มีพวกคาเฟ่ฝรั่ง
อืม เหมือนอารมณ์สีลม business district อ่า
feel แบบสาทรอะไรเงี้ยต่อมาก็คือฝั่งที่เป็นเกาะชื่อเกาลูน
อ่า อืม
อันนี้จะมีความเป็นจีนสูงคิดภาพว่าพวกแบบจิมซาจุยอะไรพวกนี้จะอยู่ฝั่งนี้ซึ่ง
อืมชื่อก็บอก อ่า คือมันก็จะมีความเป็น traditional หน่อยอ่า
ใช่ overall ของ mood and tone ฮ่องกงอ่ะจะค่อนข้างคล้ายกันแต่ว่าอยากให้รู้ก่อนว่าเอ้ยมันมี3เกาะใหญ่ๆนะเป็นองค์ประกอบหลักในการท่องเที่ยวรอบนี้
อือฮึ แล้วเราจะต้องรู้อะไรบ้างก่อนเริ่มต้นเช่นการแลกเงินต้องเตรียมตัวยังไง
เราว่าแลกเงินยุคนี้พอมันเป็นฮ่องกงเป็นประเทศโลกที่1อ่ะรอบที่เราไปอ่ะเราค่อนข้างสะดวกมากๆสิ่งที่ทุกคนควรมีเลย1คือ Travel Card ยี่ห้ออะไรก็ได้แล้วก็ไม่สปอนเข้าได้นะคะไม่ว่าจะยี่ห้ออะไรก็ตามแต่เราทุกคนน่าจะแบบแนะนำให้ทุกคนมี
ตึดึง
Travel Card แล้วก็ฮ่องกงมันเป็นสกุลเงินที่ประเทศไทยค่อนข้างชอบก็คือแลกกันง่ายๆ
อือฮึ
rate ก็จะเป็นแบบ1ฮ่องกงเท่ากับ5บาทไทยมั้งอะไรเงี้ยเราก็สามารถแลกเก็บไว้ใน Travel Card ได้เพราะว่าไอ้เจ้าตัว
อืม แลกเก็บไว้ ใช่
Travel Card เนี่ยมันจะทำหน้าที่เหมือนบัตรเครดิต
อ่ะ
เวลาเราไปกินข้าวซื้อของอ่ะมันก็จะตืดผ่าน
ตืด
Travel Card ได้หมดเลย
แต่ข้อดีก็คือล็อก rate ได้นั่นเอง
ใช่ว่าอุ้ยตอนนี้ rate ถูกเราก็ไปซื้อเข้าตอนนั้นเลยเราก็เก็บเอาไว้เป็นเงินสกุลฮ่องกงไว้ในบัตรของเราต่อมาอีกบัตรหนึ่งที่ทุกคนไปฮ่องกงต้องมีคือ
อืม
Octopus Card ก็คือไอ้เจ้าบัตรน้องปลาหมึกคือคิดภาพง่ายๆมันเหมือนบัตรแรบบิทเมืองไทยแต่ว่าบัตรเขามันสามารถใช้ได้ตั้งแต่ขึ้นรถไฟใต้ดินนั่งรถเมล์ซื้อของในพวกแบบเซเว่นซูเปอร์
อ่า อือฮึ ยันซื้อของด้วย
มาร์เก็ตอ่ะมันก็จะเป็นแบบเหมือนมีเครื่องของ Octopus เลยนะ
convenience store บัตรเติมเงินอีกใบหนึ่งอ่ะ
ว่าซื้อลงไปได้อะไรเงี้ยคำถามมันคือแล้วเราอ่ะเคยไปเที่ยวตั้งแต่ก่อนโควิดแล้วเรามีใบนี้อยู่แล้วอ่ะมันสามารถเอาไปคุยกันที่เคาน์เตอร์ได้ว่าขอ
อืม อืม
reactivate ได้
อ่าจริง
แต่ว่าเงินอันนี้มันก็ต้องดูว่าเราเหลือเงินไหมหรือว่ามันหมดอายุไปแล้วหรือใครรู้สึกว่าเอ้ยยังไม่มีบัตรนี้เลยจะยืมเพื่อนจากเมืองไทยก็ได้แล้วไปเติมกันใช้เอาหรือ
อืม จริง ก็จะไม่เสียค่าคล้ายๆกับค่าบัตรตอนแรก
ค่าบัตร แต่ถ้าสมมุติไม่มีเลยเราก็สามารถแบบไปซื้อได้ตามเซเว่นมันก็จะมีบัตรแบบลาย limited อะไรก็ตามแต่ไปก็คือขอให้มีใบหนึ่งอ่ะเพื่อใช้ในการแบบเดินทางซื้อของในฮ่องกงคือสะดวกมาก
อืม แล้วก็ต่อมาแล้วเรื่องการเดินทางล่ะคะต้องเดินทางยังไงบ้าง
ๆอ่ะ เดินทางอ่ะเราว่าสิ่งที่ทุกคนเข้าใจตรงกันคือเราจะใช้ที่เรียกว่า MTR เหมือน MRT บ้านเรามันคือรถไฟใต้ดินนั่นแหละแต่ว่าแบบสถานีฮ่องกงคือมันครอบคลุมหมดเลยนะพวกตามสถานที่ท่องเที่ยวจนไปถึงไหว้เจ้าเลย
<laughs> สลับกัน อืม อ่า
บางสถานีคือทะลุวัดเลยก็มีแบบขึ้นมาไหว้เจ้าได้เลยอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าหลักๆอ่ะเราใช้ไอ้รถไฟใต้ดินเป็นหลักแต่บางคนก็จะบอกว่าอีกวิธีนึงที่สะดวกคือถ้านั่งจากสนามบินเข้าเมืองอ่ะอย่างเราใช้
อือฮึ
Airport Express
อืม
Airport Express ก็คือใช้ Octopus แตะก็ได้หรือจะซื้อผ่านกรุ๊ปก็ได้เป็นเหมือนคล้ายๆรถไฟเข้าเมืองที่แบบซื้อรอบไปกลับอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นแบบวู้สี่สถานีถึงเลยอะไรเงี้ยเร็วๆแต่บางคนก็จะสบายหน่อยแบบไม่อยากจะแบกกระเป๋าขึ้นก็นั่งรถบัสก็ได้ซึ่งไอ้รถบัสเนี่ยก็แล้วแต่สายแล้วมันก็จะมีคนรีวิวไว้เยอะมากเลยว่าต้องนั่งสายนี้สายนี้เข้าเมืองลงป้ายนี้นะก็เหมือนเดิมรถบัสก็ใช้บัตร
อ่าใช่ อืม
Octopus แตะได้เหมือนกัน
อ่าโอเคถ้างั้นหลังจากการเดินทางต่อมาคำถามก็คือแล้วฉันควรจะนอนที่ไหนเพื่อให้สะดวกต่อการเดินทางและ
อืม เออ
plan ของเรา
อ่ะเราแนะนำอยู่ฝั่งสองเกาะก็คือไอ้เกาะเกาลูนที่มีจิมซาจุยกับเกาะเซ็นทรัลที่เป็นเกาะฮ่องกงเนี่ยแหละฝั่งเซ็นทรัลซึ่งส่วนตัวเราอะชอบนอนฝั่งเซ็นทรัลมากกว่าเพราะมันจะค่อนข้างแบบใกล้สถานที่ท่องเที่ยวแล้วไม่ได้ดูแออัดจนเกินไปละกันคือมันก็จะมีย่านที่คนชอบนอนอย่างฮิตๆเลยอะคือคอสเวย์เบย์
อืม อ่ะ เพราะว่า ใหม่ๆใช่ปะ อือฮึ อ่าใช่
คือคอสเวย์เบย์เราเคยไปนอนมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆอพาร์ตเมนต์เว้ยแล้วก็ต้องขึ้นลิฟต์ไปแล้วก็จะเป็นห้องคล้ายๆแบบห้องเล็กๆตามภาษาฮ่องกงมีหน้าต่างไหมไม่รู้อะไรเงี้ยแต่แลกกับราคาที่ถูกมากๆอันเนี้ย
อืม อ่ามันก็ย่อมเยาวหน่อย
คือฝั่งคอสเวย์เบย์แต่หลังๆอะพอเราแก่มากขึ้นนะ <laughs> เราชอบอีกฝั่งหนึ่งของ
จริงค่ะ อยากจะสบายมากขึ้นกว่านี้อีกนิดนึง
เออเราชอบไปโรงแรมแต่เราจะไปเหมือน budget hotel นิดนึงเราไปนอนย่านชุงหวันก็คือคิดภาพว่ามันมีสถานีที่ชื่อว่าเซ็นทรัลใช่ไหมแล้วเลี้ยวไปทางนี้คือคอสเวย์เบย์แล้วเลี้ยวมาทางนี้คือชุงหวันเราอะชอบนอนตรงนี้เพราะว่าแบบใกล้ใต้ดินแล้วก็สามารถไปต่อนู่นนี่นั่นได้เราอะชอบโซนนี้สุดแต่ก็เคยมีประสบการณ์ไปนอนฝั่งจิมซาจุยเหมือนกัน
อืม อ่า อืม อืม อ่าเป็นไง
ก็คือมีตั้งแต่ว่านอนโรงแรม budget hotel อันนี้โอเคแต่มันจะมีบางอันที่ควรระวังไว้เลยคือเราเคยไปกับเพื่อนเว้ย
อ่า
มันเป็นฝั่งที่เขียนชื่อตึกว่าชุงคิงแมนชั่น
อันนี้คือให้ระวังไว้
ให้ระวังคือมันจะเป็นแบบชุงคิงแมนอะไรที่มีแบบแมนชั่นแล้วราคาถูกมากๆถูกแบบคนละ500 บาทอะไรเงี้ยที่แบบว้าวถูกพระเจ้าอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะเป็นเหมือน
หล่อนเกิน
feel ว่าเราเข้าไปในแบบแฟลตเว้ยแล้วแบบใหญ่มากๆแล้วมันก็จะมีคนแบบคนอินเดียแถวนั้นอ่ะมันจะมีเป็นคนอินเดียเลยนะแบบมารับเราแล้วก็พาเราขึ้นไปมันก็จะเป็นแบบห้องคือห้องเล็กเบอร์แบบเวลาอาบน้ำคืออาบน้ำกับชักโครก
อ่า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 
คือฝักบัวอยู่บนชักโครกอ่ะคือ
เอาตรงๆเหมือนอยู่ในคุกนิด
ใช่ใช่คือเล็กเบอร์นั้นนิดนึงอ่ะแล้วตอนนั้นอะจำได้ว่าไป backpack กับเพื่อนแล้วก็เป็นเตียงแบบสองชั้นก็คือเล็กมากๆแต่ว่า
ๆหล่อนเวอร์
แลกกับความถูกมากๆถูกแบบถูกตกใจอ่ะ
เออ
ก็แล้วแต่เลเวลตอนนี้ถ้าเราแก่ปุ๊บเนี่ยวัยคนแก่ปุ๊บก็ไปฝั่งเซ็นทรัลนะคะ
เออ อ่าโอเคแล้วหลังจากนั้นฮ่องกงเนี่ยมันเป็นประเทศที่เหมือนแทบจะไปได้ตลอดทั้งปีไหมฤดูกาลเป็นยังไงแนะนำยังไง
อืม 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 ตอนนั้นอะเราไปคือตอนต้นปีช่วงนี้ที่ทุกคนกำลังจะไปอากาศค่อนข้างโอเค
อืม อืม
แล้วมันก็จะมีอีกช่วงหนึ่งที่ทุกคนฮิตไปคือช่วงกลางปีเพราะมันจะมีช่วงแบบรถทั้งเกาะ
อ่ะ
อ่ะที่
สายช็อป
คนไปเพื่อช้อปปิ้งอะไรเงี้ยแต่ช่วงฤดูฝนของบ้านเราอ่ะตั้งแต่มิถุนาเป็นต้นไปจนไปถึงแบบตุลาอย่างเงี้ยอันเนี้ยไม่ค่อยแนะนำเพราะว่ามันจะชอบมีพายุมรสุมเข้าตลอดเวลาอืม
อ่าเพราะว่ามันเป็นเกาะเนอะมันก็จะแบบมีฝนน้ำท่วมอะไรอย่างเงี้ย
เออก็เลยแนะนำว่าไปช่วงแบบหัวปีท้ายปีแล้วกันอันเนี้ยน่าจะ safe สุด
โอเคหลังจากฟังข้อมูล preparation การเตรียมตัวมาแล้วถึงเวลาแล้วค่ะ Day 1 คุณทำอะไรบ้างแนะนำหน่อย
อืม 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 ค่ะ ไปเที่ยว พอไปฮ่องกงมาหลายรอบมันจะมีความขี้เกียจเว้ย feel ว่าแบบวันแรก
อืม คือเหมือนแค่ไปเปลี่ยนที่นอนว่างั้นเถอะ
ใช่ใช่ใช่ day one เนี่ยเราไปก็คือแค่ขึ้นเครื่องบิน มาถึงฮ่องกงอะตอน
จบแล้วค่ะโปรแกรมทัวร์
จบแล้วโปรแกรมทัวร์จริงๆก็คือลงสนามบินปุ๊บอะคือมันสะดวกมากๆใช่ไหมพอลงสนามบินปุ๊บเราก็ต่อ
อืม
Airport Express ซึ่งก็เข้าเมืองเข้าเมืองเสร็จแล้วเราไปลงสถานีเซ็นทรัลก็คือใกล้แถวบ้านเรามากๆเรียกแท็กซี่
เข้าเมือง เออ
ก็คือขี้เกียจมาก
คนรวยค่ะเอ้ยที่นั่นเขาใช้แอปป่ะ
เราใช้ Uber
Uber
ซึ่งเรารู้สึกว่าโหมันก็มัน
สะดวกแหละ
สะดวกแล้วเมื่อเทียบกับแบบจะต้องลากกระเป๋าใหญ่ๆขึ้นและลงใต้ดินจากนั้นก็เก็บของเสร็จแล้วก็เรา
อ่า
search ว่าแถวนั้นมันมีร้านแบบติ่ม local ติ่มซำอะไรเงี้ยคือมันดังติ่มซำแต่ตอนเราไปถึงอ่ะมันปิดมันไม่ขายติ่มซำแล้วแต่มันขายอาหารจีนพวกแบบควยเล้งผัดน้ำมันหอยอย่างนั้นอ่ะ
หิวละหิว อ่า อ่า อ้าว อ่า อ่าใช่เพราะว่าถ้าโดยธรรมเนียมจีนอะติ่มซำคือการกินตอนเช้าเหมือนเป็นบรันช์
ไข่ข้าวผัด ตอนเช้าอืม
แบบ10 โมงจนถึงเที่ยงหรือบ่ายนิดๆตอนนั้นไปถึงกี่โมง
อืม อืม โอ้ยประมาณ2-3 ทุ่มมืดแล้วกลางคืนแล้วอ่ะ
จะเย็นแล้วป่ะอ๋อโอเคอย่างนั้นก็คือไม่ใช่ติ่มซำแน่นอน
เราก็ไปร้านเป็นร้านแถวบ้านเราแต่เขาก็บอกว่าดังเหมือนกันอะไรเงี้ยคนก็ชอบมากินร้านนี้ซึ่งอร่อยนะเราก็ไปกินพวกแบบผัดผักข้าวผัดที่มันเป็นแบบสไตล์ฮ่องกงอะก็แบบเท่านั้นอะพอใจแล้วก็กินข้าวแล้วก็แบบเข้าซุปเปอร์จุกจิกจุกจิกนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อืม อ่า แล้วก็หมดแล้วค่ะ day one
หมดแล้ว day one
day two ไปทำอะไรมาบ้าง
อ่ะ Day 2เนี่ยเราไป museum ก็คือวันนี้เป็นวันที่เป็น museum ที่
Museum Day
day ตอนเช้าเนี่ยเราก็นั่งรถเมล์คือเราเห็นแล้วว่ารถเมล์เนี่ยมันไป museum ได้เราก็ลงย่าน Causeway Bay ซึ่ง museum ที่เราไปอ่ะมันเป็นเหมือนของเครือแบบ K11 คือ K11 อ่ะเขาเป็นเหมือนคล้ายๆแบบบริษัทอสังหาเจ้าใหญ่
อืมคืออะไรคะ อืม
ของแถวนั้นเว้ยคือมันมีตั้งแต่ห้างมีโรงแรมมีอะไรพวกเนี้ยซึ่งอันเนี้ยอยู่อีกฝั่งหนึ่งของ Causeway Bay มันเป็นโซนที่ชื่อว่า Arte
อืม
คือ Arte เนี่ยมันก็จะมีคล้ายๆเหมือน teamLab แต่มันไม่ใช่ teamLab นะมันก็จะเป็นแบบ
อ่า feeling แบบไฟไฟโปรเจคเตอร์
ยิง mapping อะไรเงี้ยเราก็ไปถ่ายรูปแล้วก็รู้สึกว่าอ่ะก็ joy ดีก็เข้าใจความเป็นแบบไปเดิน museum อะไรเงี้ยจากอันเนี้ยเราก็ข้ามมาที่ฝั่ง
อืม
Causeway Bay เพื่อมากินข้าวเราก็จะไปกินข้าวที่ร้านที่ชื่อว่าโฮคุงกี
อืม มันดังอะไรคะ
มันดังโจ๊กแต่เราก็คือสั่งโจ๊กแต่ว่าไอ้พวกร้านฮ่องกงมันจะแบบไม่ได้มีแค่โจ๊กไงมันจะมีแบบ
อ่า เป็ดอย่างเงี้ยเหรอ
บะหมี่หมูแดงบะหมี่เป็ดนู่นนี่นั่น
อ่า
pork chop อะไรพวกเนี้ยก็คือสั่งมาหมดซึ่งร้านเนี้ยเข้าใจง่ายเพราะมันอยู่ในห้างเว้ยแล้วก็แปะตาแบบชั้นใดมิชลินใกล้อะไรเงี้ยก็คือก็อร่อยดีเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ค่อยนั่งรถไฟใต้ดิน
อืม อืมไปไหนต่อ
ไปไอ้ที่บอกว่าไฮไลท์ของทริปนี้ก็คือ M Plus Museum
อ่ะ
ไอ้ M Plus Museum เนี่ยมันเป็น museum เปิดใหม่ที่ฮ่องกงเนี่ยเขาพยายามจะ
อืม
build culture ของประเทศเขาว่าแบบอยากให้มันมีความแบบ art and design มากขึ้นนางก็เลย develop โซนที่เรียกว่า West Kowloon
อ่า
คือคิด
เหมือนเป็น design district ไหม
ใช่ใช่ feel นั้นว่าถ้าใครมาฮ่องกงยุคใหม่ต้องมาเว้ยเพราะว่ามันเป็นโซนที่เห็นฝั่งฮ่องกงเซ็นทรัลฝั่งนู้นแล้วเห็นเมืองริมทะเลมี
อ่า อืม อืม
Public Space นั่งสนามหญ้าพาหมามาได้กางเต็นท์อะไรอย่างเงี้ย
อ่าเป็นไลฟ์สไตล์ของคนยุคใหม่
ใช่ใช่เราก็รู้สึกว่าตรงนั้นน่ะมี museum ก็คือไอ้ M Plus Museum เนี่ยแหละที่เป็นไฮไลท์ของทริปแต่รอบที่เราไปอ่ะคืออันที่ดังที่สุดคือป้ายาโยย
อืม อืม อ่าป้ายาโยอิ
มาจัด exhibition แต่ป้ายาโยเสียไปแล้วนะคะอ่ะทุกคนก็น่าจะเห็นเพื่อนๆที่แบบถ่ายรูปไอ้ลูกบอลสีขาวดำจุดๆถ่ายกับ
อืม จุดจุด
sculpture ต่างๆซึ่งอันนี้เราค่อนข้างประทับใจมากเพราะว่าก่อนหน้านี้ทุกคนจะจำงานป้ายาโยคือน้องฟักทอง
อ่า
กับน้องจุดๆอะไรเงี้ยแต่
เออ
exhibition เนี้ยมันจะโชว์ตั้งแต่ตอนที่เขาเด็กๆอ่ะ
อ่ ประวัติของชี
คือเห็นงานอย่างอื่นที่ไม่ใช่แค่ฟักทองและน้องจุดแล้วเรารู้สึกว่าอ๋อกว่าเขาจะมาเป็นน้องฟักทอง
อ่า
iconic ทุกวันนี้มันคือ
เออ
เขาเป็นสไตล์นี้มาตั้งนานแล้วกับความเนี้ยบลายเส้นบัตรของเขาว่ามันแบบมันคมมากๆน้องกลมๆเนี้ย
เออ เออ เออ
แล้วก็ดูทั้ง exhibition แต่คือไอ้เจ้า M+ เนี่ยมันไม่ได้ไฮไลท์แค่ป้ายยาโยไง
อืม
มันจะชอบมี exhibition อื่นๆที่จัดคือคิดภาพว่าเขาเป็นแบบ museum ยักษ์อ่ะ
เป็นสถานที่
มันก็มีหลายคนแล้วเราก็รู้สึกว่าซื้อบัตรมาก็ดูให้ครบไปแล้วมันก็
หลายๆ artist
joy มากเลยนะแล้วตรงนั้นนะมันไม่ได้มีแค่ M+ เว้ยมันมี museum cultural อะไรก็ไม่รู้คือถ้ามีเวลาควรเที่ยวโซนนี้เราว่าแบบ1 วันก็คุ้มได้แต่อีก
อืม ก็คือไปย่านนี้ได้เลย
peak นึงคือถ้าโซนนี้ใครบอกว่าเฮ้ยกูไม่อิน museum ว่ะ
เออ
ระหว่างทางที่จะเดินมาจากรถไฟใต้ดินไป M+ อ่ะเป็นใต้ดินของห้างซึ่งห้างเนี้ย มีแบรนด์เนมทุกอย่าง
ก็คือสำหรับสายช็อปใช่ไหมคะ
แล้วก็ไปนี้ ใช่สายช็อปว่าแบบใครจะตามหา Celine ตามหา Bottega คือมีทุกแบรนด์ที่นึกออกแล้วมันอยู่ใต้ดินอ่ะ
เมื่อกี้มีเล่าถึง K Plus Museum บอกว่ามีอีกอันหนึ่ง
มี M+ อัน M+ เนี่ยแยกของตัวเองแล้วที่บอกว่าก่อนหน้าที่เล่าว่า
อ่ะ
K ไอ้แก๊ง K11 เนี่ย
11 เออ
มันมีห้างเปิดใหม่อยู่แถว Avenue of Star ที่เป็นแลนด์มาร์คตรงจิมซาจุยเหมือนเดิมมีแบรนด์เนมเยอะมากค่ะทงคาเทียอะไรก็ว่าไปแต่อันที่เรารู้สึกว่ามันเป็นไฮไลท์จริงๆคือมันมี
เออ
MoMA Store ที่ใหญ่โคตรโคตรข้างในก็จะขายของดีไซน์เยอะมากแล้วก็คิดว่าถ้าใครไปเที่ยวแถวนั้นอ่ะก็ไปอันนี้ได้เพราะว่ามันก็เหมือนจะเป็นกึ่งๆ
อ่าคือขายของ อืม
museum อยู่แล้วแต่เป็นห้าง
อืม
ก็เป็นอีกอันนึงที่เช็คอิน
อ่ะโอเคจบไป
อ่ะ
day 2ต่อมา day 3ค่ะธีมวัน นี้คือ
Day three ไหว้เจ้า
ไหว้เจ้า
คือ day three วันนี้เราก็คือตื่นมาพอเราอยู่แถวบ้านเราใช่ป่ะเราก็ไปกินข้าวซึ่งพอทุกคนรู้ว่าฮ่องกงมันดังเรื่องอาหารว่าแบบพวกเป็ดย่างหมูแดงอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปอีกร้านนึงที่ชื่อยัดหลก
อืม หมูย่าง บะหมี่
restaurant เดี๋ยวแปะลิงก์มันเป็นภาษาจีน
คืออะไรอาหารคืออะไร
มันเป็นเหมือนเป็ดกับหมูแดงแล้วก็หมูกรอบมั้งแต่มันก็จะเป็นแบบหมูแดงสไตล์ฮ่องกงที่มันจะแบบหนาๆแดงแดงแดงสีเข้มๆเยิ้มๆแล้วก็กินกับข้าวราดซอสอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามาเพื่อกินข้าวเข้าใจง่ายๆ
หนาหนา เยิ้มเยิ้ม
street food แต่ว่าช่วงเช้าเราไปโซนที่เขาเรียกว่า
อืม
hip hip ก่อนคือเราไปคาเฟ่ที่ชื่อว่า Elephant Ground ก็คือพื้นช้าง
<laughs>
<laughs> นั่นแหละย่านนั้นก็คือชุงหวันนั่นแหละไอแถวบ้านก็คือเรียกว่าเดินต๊อกต๊อกต๊อกจากบ้านมาก็จะเจอคาเฟ่เนี้ยแล้วก็เดินไปเลยค่ะมันมี
ชุงหวันอ่ะ อืม
shop เยอะมาก
คนเก๋คนชิคก็ไปที่นี่กัน
พวก คนชิคไปแถวนั้นกันอะไรเงี้ยแต่ว่าเราชิคแค่นั้นพอตอนบ่ายแล้วก็ไปไหว้พระ
อ่า
ซึ่งไหว้พระเนี่ยเราไปวัดหลักคือหวังต้าซินคือมันจะเป็น
หวังต้าซิงโอเค
คล้ายๆแบบ
ดังเรื่องอะไรวัดนี้
วัดพระแก้วอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นวัดแบบจะเรียกอะไรวัด default วัด default ของฮ่องกงซึ่งอันเนี้ยก็เดินทางค่อนข้างสะดวกก็คือมันมีรถไฟใต้ดินไปลงที่หน้าวัดเลย
วัดรับแขกเหรอ อ่าวัดรับแขก อืมเอาดังเรื่องอะไรอ่ะ
เราไปขอเรื่องงานอะไรเงี้ยว่ามันก็จะมีแบบอีกหลายวัดเลยว่าแล้วแต่อันนี้คิดอะไรไม่ออก
อ่า
official แบบรวมๆขอรวมๆไปวัดนี้อะไรเงี้ยก็ไปแบบ
อ่าอ่า
CMC นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วก็แถววัดอะคือพอมันฮิตมากมันมีห้างข้างวัด
อืม
คือสมมติลงไปใต้ดินใช่ปะเป็นห้างฝั่งหนึ่งวัดฝั่งหนึ่งก็คือไหว้เจ้าเสร็จเข้าห้างต่ออะไรเงี้ย
โหดมาก ช็อปต่อจ้ะ
มันก็จะมีอีกหลายวัดที่คนชอบไปแบบแต่เราไปวัดหวังต้าซินนี่หนึ่งเราก็นั่งรถไฟกลับมาเพื่อเราจะไปอีกอันหนึ่งคือเจ้าแม่กวนอิมที่อยู่ริมทะเล
อ่า
อันนี้เราไม่เคยไปมาก่อนแล้วกลายเป็นว่าชอบโซนนั้นมากคือโซนนั้นมันชื่อว่า Repulse Bay
เออ
คือทุกคนจะชอบเห็นภาพที่เป็นเจ้าแม่กวนอิมอยู่ริมทะเล
อ่าฮะ
อันเนี้ยของเด็ดเขาไปขออะไรวะขอลู
อ๋อเจ้าแม่กวนอิมต้องไปขอลูก
กเว้ยคือที่เขาบอกว่าเขาแบบไปไหว้พระแล้วก็เหมือนไปคุยกับเจ้าแม่กวนอิมเหมือนเจ้าแม่กวนอิมเขาก็จะประทานลูกมาให้เราอะไรเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่าโซนนั้นอ่ะมันไม่มีรถไฟใต้ดินไปถึงมันต้องนั่งรถบัสไป
อืม ต้องมีความพยายามนิดนึง
แต่รถบัสก็ชิลนะเหมือนไปนั่งแบบไปเมืองชายทะเลอย่างนั้นเลยอ่ะแบบนั่งประมาณครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยก็เป็นวิวแบบไต่ภูเขาไปอะไรเงี้ยคือย่านเนี้ยมันมีความเป็น
อืม อืม
beach club เว้ยคือคิดภาพว่ามีเจ้าแม่กวนอิมริมทะเลใช่ปะแต่ว่ามันมีห้าง
อืม อ่า เออ
คือมันเป็นห้างแบบ Family มากๆด้วยแบบชั้น2มีโรงเรียนสอนพิเศษอย่างเงี้ยเป็นเพจออกมาใหญ่ๆแล้วก็
ก็คือติดทะเลจริงๆอืม
ใช่คือข้างหน้าก็เป็นชายหาดเลยคือคนก็มาเล่นหาดนะแล้วก็มีคนลงแช่น้ำเราไปตอนกลางวันแบบทุกคนก็คือว่ายน้ำกันตรงนั้นอะเราก็รู้สึกว่าโอ้ย่านนี้เดี๋ยวอยากจะมาอีกเพราะมันดูเป็นโซนแบบบ้านคนรวยเว้ย
อืม อืม
งงมากว่าแถวนี้แบบบรรยากาศดีนะแล้วก็ได้ไหว้เจ้าด้วย
อืมก็จบไปวันที่สาม
อันเนี้ย จบไปของ Repulse Bay แต่ตอนกลางคืนอะเราก็กลับมาที่ Causeway Bay นะแล้วเราก็จะไปห้างที่ชื่อว่า Times Square เว้ยซึ่งมันเป็นห้างแบบเก่ามากใน
อืม
Causeway Bay ที่เราแบบนึกไม่ถึงอะแต่ห้างเนี่ยกลายเป็นว่าเลิศ
หรอยังไงอ่ะ
เพราะมันมีทุกช็อปบนโลกใบนี้ที่นึกถึงคือไอ้ข้างล่างก็เป็นแบรนด์เนมไปใช่ไหมปุ๊บปุ๊บปุ๊บข้างบนก็เป็นพวกแบบ Fila Adidas Champion
ทุกแบรนด์ที่ดังตั้งแต่ luxury ยัน mass
ยัน street อ่ะก็เลยรู้สึกว่าห้างนี้ครบดีเพราะมันแบบ8ชั้นอะไรอย่างเงี้ยก็ไล่ขึ้นไปเลยนะมีทุกช็อปเลยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าอ่ะอันเนี้ยโอเคก็เดินห้างเพื่อช้อปปิ้งวันนี้วันสุดท้าย
เออ อืม โอเคแล้วก็วันที่สี่
เพราะว่า day 4 ตื่นเช้ามาอันเนี้ยเราเป็น flight ที่ flight เช้าเว้ยก็คือเหมือนเดิมว่าตื่นเช้ามาเราก็เรียกแท็กซี่เพื่อไป
อ๋อ
airport เหมือน Airport Link แล้วกันเพื่อไปจุดที่ขึ้นไอ Airport Express อะแล้วก็กลับสนามบิน
เป็น express โอเค โอเค
อันเนี้ยก็จะเป็นทริปสั้นๆเข้าใจง่าย
ก็คือ4 วัน 3 คืนก็คือจบที่ฮ่องกงนี้
อืม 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 ใช่
ต่อมาอยากรู้ต่อแล้วว่าเขาพูดกันว่าเฮ้ยฮ่องกงอ่ะค่าครองชีพแพงขึ้นราคามันแพงจริงไหมทริปนี้
อืม อืม เออ เราว่ามันแพงคือฮ่องกงมันแพงอยู่แล้วละกันมันไม่เคยมี
อืม
moment ที่ถูกเว้ยแต่ว่าพวกค่าครองชีพร้านอาหารคือที่เราบอกว่าแม้กระทั่ง
อืม
street food แบบข้าวหน้า
อืม
มันก็หลัก200อ่ะซึ่ง
อืม
ถามว่าแพงไหมก็คือค่าครองชีพกรุงเทพชั้นในอ่ะเป็นเลเวลนั้น
อืม ก็จริงก็จริง สรุปแล้วรวมๆ4 วัน 3 คืนเสียเงินไปประมาณเท่าไหร่
ค่า flight อ่ะตอนนั้นเราจอง Cathay มันตอนนั้นมันถูกสุดเว้ยมันแบบตอนนั้นก็คือ10,000กว่าบาทแล้วอะ Cathay ซึ่งถ้าใคร
ตั๋วเครื่องบิน อืมนั่งดีเนาะ เอาเหรอเหรอเหรอ อืม หมื่นกว่านี่คืออะไร12,000หรือหมื่นเลยห้า
12,000 12,000อะไรเงี้ย 12,000โอเคเราก็ประมาณแบบ10,000กว่าบาทโรงแรมเล่าก่อนว่าทริปนั้นมันถูกเพราะโรงแรม
12,000 อ่ะ ค่าตั๋ว ทำไมอ่ะ
เราจองโรงแรมก่อนที่ฮ่องกงจะบอกว่าเปิดประเทศหลังจากโควิด
อ๋อ
เราเลยได้3คืน7,000
โอ้โหถูกมาก
ซึ่งตอนนี้มันไม่มีแล้วอะแล้วเราได้ ibis ด้วยนะคือเป็นโรงแรมแบบโอเคอะไรเงี้ยแต่คิดว่า
เออ
cost ของทริปเนี้ยประหยัดเพราะโรงแรม
อ่า
เพราะว่ามันก็จะมีค่ากินช็อปนู่นนี่เราก็คือเติมเงินใส่บัตรไปก็ประมาณแบบ10,000 สองคนซึ่งตอนนี้มันคืออยู่ในยุคที่เปิดประเทศแล้วไงทุกอย่างมันคือเริ่มเข้าสู่โหมดปกติแล้วมันคงไม่ได้ราคานี้แล้วแต่โชคดีทริปนั้นแหละ
อืม จริง อืม อืม อืม
มันก็เลยออกมาประมาณแบบคนละ30,000กว่าๆทริปเนี้ยเราใช้
อืม
Travel Card เราก็เลยข้อดีของมันนะคือสมมุติเที่ยวเที่ยวไปเราเติมเงินแล้วเที่ยวเที่ยวไปอ้าวตังค์หมดเพราะว่าทุกครั้งที่ติดตืดตืดไปมันก็จะบอกว่าเงินเหลือเท่าไหร่ใช่ไหมแล้วมันก็จะหักแบบ
อ่ะ เออ จริง
real time เลย
อืม
เราก็สามารถโอนเงินแบบแอป K PLUS อะไรพวกเนี้ยแบบโอนเข้าไอ้
เออ
Travel Card นี้ได้แบบ real time เลยฮ่องกงเป็นประเทศที่คิดอะไรไม่ออก
จริง อืม
default เข้าใจง่ายๆเหมือนอยากไปเปลี่ยน
อืม
mood ไปต่างประเทศอะไรเงี้ยแล้วก็แบบแต่ถามว่าแพงไหมแพงอะไรเงี้ยแต่ก็เข้าใจง่ายเดินทางสะดวกทุกอย่างง่ายไปหมด
อืม อ่ะ โอเคก็ประมาณนี้เนาะสำหรับทริปฮ่องกงที่ไปได้ในหลายๆช่วงแล้วก็คนน่าจะไปอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วเนาะก็มาแชร์กันสำหรับใครที่มีไอเดียเที่ยวที่ย่านใหม่ๆหรือสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ๆก็คอมเมนต์แนะนำกันได้เนาะ
อืม อ่ะ จ้ะ อืม อืม อ่ะ จ้ะ
ก็สำหรับวันนี้เราสองคนไปแล้วค่ะ
บาย เนี้ย
แล้วการช้อปปิ้งที่นี่มันถูกจริงไหม
เราอะรู้สึกว่ามันไม่ได้ถูกขนาดนั้นแต่ก็ต้องมานั่งคำนวณคือมันคง diff กันนิดนึงเพราะว่า tax refund นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เรื่องค่าเงินก็ key หนึ่ง tax refund ก็อีกเรื่องหนึ่ง
ใช่ กับบางคนก็คืออาจจะได้ของที่ไม่เหมือนเมืองไทย
อ่าจริง